ดีรอบเช้าวันที่ 18 พฤศจิกายนนะคะ อัปเดตดวงรายวันกับอาจารย์ไม่ต้องเหมือนเดิมนะคะ ตั้งจิตตั้งใจนะคะ ตั้งสมาธิให้ดีแล้วก็เลือกไพ่กองที่ชอบนะคะ เพราะนี่คือคำทำนายของคุณนะคะ วันนี้นะคะใครจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักมาได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้อาจารย์จะเริ่มที่ไพ่ใบกองแรกนะคะ อาจารย์จะเปิดไพ่3ใบนะคะ เหมือนเดิมนะตัวตนของคุณนะ วันนี้มีเรื่องเด่นอะไรไหมมี แนวทางในการทำบุญเสริมดวงอะไรหรือเปล่าในวันนี้นะคะ อาจารย์จะบอกแล้วกันเนาะตามหน้าไพ่เลยนะ วันนี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ว้าว พร้อมลุยวันนี้ พร้อมลุยนะคะ พร้อมสู้สุดใจเลย บางคนนะพร้อมที่จะไปเที่ยวสุดใจเลย <laughs> บางคนนี่คือ plan นะเนี่ย plan อะไรบางอย่างไว้แล้ว plan จะทำอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ พร้อมที่จะไปแล้วค่ะพร้อมที่จะลุยเต็มที่ละ วันนี้เนี่ยพลังกายพลังใจเนี่ยค่อนข้างสูงค่อนข้างแรง ต่อให้จะปวดเมื่อยตามหลังแค่ไหนฉันก็จะลุยนะคะ แต่ก็อยากจะให้ระวังของมีคมนิดหนึ่งนะจ๊ะ เวลาจะทำอาหารอะไรก็ดูด้วยนะ ของมีคมใครจะแบบเย็บผ้าซ่อมผ้าก็ระวังด้วยนะ พวกเข็มได้แล้วพวกนี้เด้อ อ่ะไพ่ใบที่2วันนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณจ๊ะโอ้โห วันนี้จะปังไปไหน เอาเป็นว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมา หวังเรื่องอะไรสำเร็จ วันนี้ รออะไรสำเร็จ หวังเรื่องอะไรสำเร็จแน่นอน จะทำอะไร จะกินอะไร จะไปไหน จะซื้ออะไรสำเร็จแน่นอนวันนี้แหละนะคะ แต่ก็อยากจะเตือนในเรื่องของการปวดแขนไหล่ข้างขวามากๆ หรือไม่ก็ปวดทั้งสองข้างแหละ แขนไหล่อะไรพวกนี้นะคะ อย่าโยกของหนักแล้วกันนะคะ หรือไม่ก็ สะพายกระเป๋าหนักๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เราแบบปวดได้เมื่อยได้นะคะ มาดูซิว่าไพ่ใบที่3สรุปวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง วันนี้นะคะ ขอปิดไพ่ก่อนนะมันมีภาพที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ <laughs> วันนี้อาจารย์จะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่หวัง สมดังตั้งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดที่เราทำทำด้วยความรัก แล้วจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะไพ่เปิดมาดีทุกใบ พร้อมลุย พร้อมสู้ และพร้อมที่จะสำเร็จนะ คนที่เลือกไพ่กองแรก โอ้ยปังปังมาก มาต่อไป คนที่เลือกไพ่กองที่2นะจ๊ะ ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรบ้าง มีสิ่งใด เด่นเด่นไหม หรือ ทำบุญเสริมอะไรแบบไหนดี มา ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างกองสอง กองสองก็ไม่น้อยหน้าเด้อนี่ กองสองจะไปทำบุญนะ มีแพลนจะไปทำบุญ ปล่อยปลาปล่อยนก หรือถ้าไม่มี plan ไปเลยจ้ะไปทำเลยวันนี้ไพ่ขึ้นมาก่อนเลยว่าสายบุญสายบุญ สายที่จะต้องเสริมบุญเลยจ้ะวันนี้นะคะ แต่เชื่อนะ ว่าใครที่เลือกไพ่กองสองเนี่ย plan แน่นอนแหละจะต้องทำบุญแน่แหละ บางคน plan ที่จะพิมพ์บทสวดมนต์แจก พิมพ์หนังสือธรรมะแจกอย่างนี้เลยนะสายบุญมากๆและจะบอกว่าบุญหนุนนำด้วยนะจ๊ะบางคนนี่มี plan จะเดินทางหรือได้ทำบุญ เขาเรียกว่าอะไรนะทำบุญทอดกฐินอะไรอย่างนี้เลยก็มี นะคะบางคนก็ไปทำบุญบวชพระบวชเณรต่างๆดีมากๆค่ะทำบุญเกี่ยวกับน้ำก็ได้น้ำให้ สถานปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยน้ำให้กับวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หมดเลยค่าน้ำอะไรอย่างงี้ก็ได้หมดนะคะทุกบุญทำได้หมดเลยนะวันนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณต่อนะคะ วันนี้จะบอกว่างานจะเยอะ งานจะเยอะงานจะรัวงานจะเข้า นะคะ ถ้าใครขายของออนไลน์ยอดจะรัวๆออเดอร์จะเข้ารัวๆนะวันนี้อาจจะทำงานอาจจะมีงานอะไรเข้ามาสักอย่างหนึ่งให้เราได้ทำ อาจจะเป็นงานที่ เราบางทีก็รู้สึกแบบมันเหนื่อยมันหนักอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าก็ต้องทำเพราะว่ามันเป็นลู่ทางอะไรบางอย่างโอกาสที่ดีสำหรับคุณอยู่แล้วในเรื่องงานนะคะ ต่อไปวันนี้ไพ่ใบที่3อยากจะบอกว่า ไพ่ใบที่3ไพ่ใบนี้อาจารย์มองว่า อุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อ5วันที่ผ่านมาจะหมดสิ้นไปในวันนี้นะคะช่วง5วันหรือ8วันที่ผ่านมาถ้าคุณมีปัญหาติดขัดอยู่อะไรอยู่วันนี้แหละสรุปเลยก็คือสบายมากวันนี้แหละจะหลุดพ้นวันนี้แหละจะชิลนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ระวังก็คือการสะดุดล้มให้ระวังการสะดุดล้มนะคะไม้หรืออะไรละเกะละกะหรือบันไดเงี้ยจะเดินขึ้นเดินลงระวังหน่อยนะหรือจะเข้าไปในรถจะปิดประตูรถก็ระวังประตูหนีบอะไรเงี้ยให้ระวังแนวนี้หน่อยนะคะอย่าใจร้อนนะวันนี้ห้ามใจร้อนนะคะแล้วก็ อย่าออกไปไหนกลางค่ำกลางคืนด้วยนะคะแล้วก็ สิ่งที่อยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ นะคะในเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวกับเรื่องปวดไหล่ปวดอะไรอย่างนี้นะคะก็ยังมีอยู่เล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่มากหรอกนะคะก็ไปกันเถอะนะเจอคลิปนี้เรียบร้อยแล้วก็ไปทำบุญนะจ๊ะ